สามราศีดวงการเงินไม่หยุดนิ่ง ได้ลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว ช่วงนี้ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีเรื่องการเงิน เตรียมเฮได้เลย เพราะการโคจรของดวงดาว ส่งผลให้สามราศีมีดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่หรือมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทาง ถือเป็นจังหวะทองที่ต้องรีบคว้าไว้ ราศีแรก ราศีเมษ ชาวราศีเมษที่เคยทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดความพยายามก็เริ่มออกดอกออกผลแล้ว คุณจะมีโชคจากความสามารถของตัวเอง มีเกณฑ์ได้รับเงินพิเศษหรือโบนัส จากผลงานที่ทำมา นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ หรืออาจได้รับมรดก และมีดวงในการลงทุน หากมองหาโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจหรือลงทุนอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ถือเป็นจังหวะที่เหมาะสม สอง ราศีกัน ชาวราศีกันผู้มีระเบียบวินัยและละเอียดรอบคอบ ในช่วงนี้ดวงการเงินจะพุ่งแรงอย่างเห็นได้ชัด มีเกณฑ์ได้ลาภลอยแบบไม่คาดฝัน เช่นการถูกรางวัลหรือได้เงินคืนจากหนี้สินที่เคยคิดว่าไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการเพิ่มพูนรายได้จากงานเสริม หรืองานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ หากมีแผนจะขายอสังหาริมทรัพย์หรือของมีค่า ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ด้วยดี จงใช้ช่วงเวลานี้ในการวางแผนการเงินและบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ และ สาม ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกที่มีความมุ่งมั่นและเป้าหมายที่ชัดเจน ในช่วงนี้โชคลาภจะเข้ามาจากผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจที่เมตตา คุณมีโอกาสได้รับข้อเสนอดีๆ ที่สร้างรายได้มหาศาล หรือได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากคนใกล้ตัว นอกจากนี้ยังเหมาะกับการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทอง เช่นการขอขึ้นเงินเดือน หรือการตกลงทำธุรกิจ มีโอกาสที่จะสำเร็จตามที่คาดหวัง ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้นและไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง